หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะการเงินของคุณวันนี้เป็นอย่างไรเราไปดูกันแล้วเราจะแก้ไขปัญหาการเงินอย่างนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างไรคลิปนี้นะมีคำตอบให้กับทุกคนนะคะการเงินในวันนี้ของเราสิ่งที่เกิดขึ้น การเงินตอนนี้มีปัญหาอย่างยิ่งไม่พอใช้ค่ะเรารู้สึกว่าการเงินฝืดเคืองมีเท่าไหร่เราก็ไม่พอไม่เหลือเก็บไม่เหลือเก็บไม่ว่าแถมไม่พอใช้อีกต่างหากเพราะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเรามีค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องดูแลเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้เราอาจจะเสียเงินกับลูกของเราค่อนข้างเยอะใครที่มีใครที่ไม่มีลูกใครที่มีสุนัขใครที่มีแมวแล้วเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกช่วงนี้อาจจะมีสิ่งที่เราจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะมันจึงทำให้เรามีความกังวลกับการเงินค่อนข้างมากรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจมีโปรเจกต์ที่เราอยากจะเริ่มทำมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่เราต้องลงทุนจึงทำให้เราจะต้องใช้เงินเป็นอย่างยิ่งค่ะมันจึงทำให้การเงินในช่วงนี้มีการฝืดเคืองมากๆใครที่กังวลปัญหานี้ข่าวดีค่ะ ปัญหานี้แก้ได้การเงินของคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะขอให้คุณนั้นเนี่ย เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วมองให้กว้างขึ้นทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์นะในการตัดสินใจมันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาสักนิดหนึ่งแต่ขอให้วางแผนดีๆค่ะแล้วก็โฟกัสกับการแก้ปัญหานี้อย่างตั้งใจขอให้กัดไม่ปล่อยนะคะลงมือทำให้มากขึ้น manage จัดการการเงินให้ดีใช้เวลาสักนิดแต่ปัญหานี้มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ต้องกังวลนะคะถ้าหากว่าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกังวลใจกับเรื่องปัญหาเรื่องการเงินในช่วงนี้ขอบอกเลยค่ะว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะยืนยันจากไพ่3ใบนี้ค่ะ